ทรงประกาศอนุตตรธรรมจักรซึ่งใครๆประกาศไม่ได้ ภิกษุทั้งหลาย ณ ป่าอิสิปตนะมิคทายวัน ใกล้กรุงพาราณสี เราตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะได้ประกาศให้เป็นไปแล้ว ซึ่งอนุตตรธรรมจักร ชนิดที่ไม่ประกาศให้เป็นไปได้โดยสมณะหรือพราหมณ์ หรือเทวดามารพรหม หรือใครๆในโลก ภิกษุทั้งหลาย การประกาศธรรมจักรนี้คือการบอก การแสดง การบัญญัติ การแต่งตั้ง การเปิดเผย การจำแนก และการทำให้เข้าใจได้ ซึ่งอริยสัจ ความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง สี่อย่างเหล่าไหนเล่า สี่อย่างคือ การบอก การแสดง ละถึง การทำให้เข้าใจได้ ซึ่งความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับไม่เหลือของทุกข์ และทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะได้ประกาศให้เป็นไปแล้ว ซึ่งอนุตตรธรรมจักร ดังนี้แล